พี่เพนสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้พี่เพนมาที่ตลาดกรีนมอที่ราชมงคลสุรินทร์นะคะ ก็แผงพี่เพนก็จะอยู่หน้าชาชักหรือหน้าตลาด น้ำสุรินทร์นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ อยู่หน้าชาชักเลย ก็ถ้าเดินมา ถ้าขับรถมาจากตัวเมืองสุรินทร์ก็เข้ามาก็อยู่ตรงข้ามกับป้อมยามเลยค่ะ ง่ายๆ ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูนะคะ ว่าพี่เพนมีสินค้าอะไรมั่ง ก็วันนี้ก็ มีฟักทองนะคะฟักทองเก็บมาใหม่ๆเลย แล้วก็ขอนำเสนอฮอลแลนด์ของเรา น่าจะพี่เพนน่าจะได้ขายอีกสักเดือนหนึ่งอะค่ะเราฮอลแลนด์เพราะว่ามันสุกทีเดียวแบบ มันสุกทีเดียวพร้อมๆกันเลยค่ะ มันจะหมดต้นละ เหลืออยู่จงช่วงปลายๆยอดคอมันแค่นั้นเอง ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ แล้วก็มีพริก มีเชอรี่ไทย แล้วก็มีมะขามค่ะ เสาวรสก็มียังไม่ได้ใส่ถุงนะคะวันนี้ ก็แวะมาได้ถ้าสั่งจองไงก็ทักพี่เพนมาได้เลยเดี๋ยวเพนใส่ถุงไว้ให้นะคะ ส่วนมันเทศที่เห็นก็คือยังไม่ได้นึ่งนะคะ เพราะว่า ยัง ยังไม่แน่ใจ คนจะเดินเยอะยังไงหรือเปล่า ก็รอให้คนเดินเยอะๆก่อน ก็จะมียอดมันญี่ปุ่นเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ตัดมาแค่สองสี ก็มีสีม่วง Purple Sweet Rose กับสีส้มโอกินาวานะคะ และตัวนี้จะเป็นไผ่กินสดวันนี้อยู่ข้างหน้าก็คือเบอร์สองนะคะ ต้นละสองร้อย อยู่ข้างหลังเป็นเบอร์สามต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็มีพันมันเทศ เอ้ยพันมะขามเทศห้าสิบบาทต่อกิ่งค่ะ เป็นกิ่งพันมะขามเทศสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆรากแน่นๆเลย สนใจยังไงทักพี่เพนมาได้ ตัวนี้พี่เพนก็ยังส่งออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นมะขามเทศสีชมพูกิ่งละห้าสิบบาทแล้วก็มีมะพร้าวแกงต้นละหนึ่งร้อยบาทครับ เอาหลายต้นก็ลดได้อีกแถมได้อีกก็มะพร้าวแกงเพราะพี่เพนมีเยอะ <coughs> ยังส่งออนไลน์ได้เหมือนเดิมมะพร้าวแกงนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักพี่เพนมาได้ ก็ ตัวฟักทองก็เหมือนกันก็ส่งได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นส่งทางไกลเพนจะให้โลยี่สิบห้าบาทพอจ้ะเพราะว่ามันจะมีค่าส่งอะไรเนาะน้ำหนักมันจะเยอะนิดนึงมันเทศวันนี้มีแต่สีส้มนะคะ มันเทศตัวนี้พี่เพนรับจากน้องเขามานะ ตัวนี้มันเทศเพราะว่าของพี่เพนยังไถไม่ได้เลยมันแฉะ ก็เลยรับจากน้องที่รู้จักกันมาขายก่อนนะคะ ก็ได้ประคองประคองตัวเองไปก่อนรอก่อนนะคะ รอให้ฝนมันหยุดชุกหลังจากนี้ไปนะคะ ที่อยากแนะนำให้กินก็คือฮอลแลนด์ค่ะ คือเป็นช่วงจังหวะดีมากเลยที่พี่เพนทำได้แล้วก็ ไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะเลยค่ะ มันใช้แต่ปุ๋ยเคมี แต่ตัวยาที่ฉีดยากันเชื้อโรคอะไรพี่เพนไม่ได้ใช้เลยค่ะ ช่วงหน้านี้มันก็จะมีตัวเชื้อราขึ้นอยู่เหมือนกันที่ลำต้นตามใบนะคะ เป็นพวก เอ่อ เชื้อราต่างๆที่มันขึ้นกับมะละกอค่ะ ทั้งแอนแทรคโนสทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย มันเป็นแต้มที่ใบอะนะคะ แต่ก็พี่เพ็ญไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะเลย ตัวนี้จะเป็นมะละกอที่ใช้เฉพาะปุ๋ยเคมีอย่างเดียวค่ะ ตัวยาเราไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเรามีแค่ประมาณสิบห้าต้นแค่นั้นเองค่ะ เราไม่ได้มีเยอะ ก็ ยังไงก็ฝากมาอุดหนุนพี่เพ็ญด้วยนะคะ ส่วนเบอร์โทรก็ศูนย์หกสามค่ะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเก้าสองนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะ วันนี้ก็สินค้าก็จะหลากหลายนิดนึง ความขยันก็เริ่มกลับมาแล้ว ก็ฝากติดตามช่อง YouTube เหมือนเดิมนะคะ ฝากติดตามเกษตรกรเหมือนเดิม ก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพ็ญก็สวัสดีครับ